วัดบ้านสวนนั้นเป็นวัดโบราณ ตั้งมาตั้งแต่ปี 2070 โดยประมาณพระปรมาจารย์ โก ผู้สืบต่อใจ ศาสตร์ต่างๆสำนักโกโอน เมื่อก่อนเป็นสำนักของพราหมณ์ พราหมณ์เห็นโกโอช่วยงานมาตั้งสำนักอยู่ พอหมดยุคของพราหมณ์ได้ติงในตำรับตำรา วายที่โกโอ หมดยุคของพราหมณ์ปุดก้าวไปตื้อ เอา ได้มีการเหล่าเรียนการศึกษา จากสำนักโกโอกันมากมาย บรรพบุรุษของเรา สายตายตั้งแต่ใจยาลงไปจนตึง บรมพุทโธอินโดนีเซีย ต่างก็ได้มาร่ำเรียน ศิลปวิทยาที่สำนักโกโอกัน จากบรรพบุรุษของเรา ใกล้จะเรียนศาสตร์ได้เรื่อยๆเรียนนักต้นศาสตร์ก็ต้องมาเรียนที่โกโอ เรียนงัตตศาสตร์ต้องมาเรียนที่โกโอ เรียนไสยศาสตร์ต้องมาเรียนที่โกโอ เรียนเภสัชศาสตร์ต้องมาเรียนที่โกโอ โกโอจึงมีการเกรียงไกร ก็เรียกว่าตักกศิลานคร ของเมืองไทย ที่ได้โปะวิจานี้ที่หาย ที่ ปราม ได้ติ่งเอาไว้ให้เป็นมรดกเป็นสมบัติ ฉะนั้นวัดโก ตั้งมาเป็นเวลาพันกว่าปี เมื่อตั้งมาเป็นพันกว่าปีแล้วก็ได้ขยาย จากโกไป โกโดยมักสมภารมักจะเรียกว่า ทอง เช่นสมเด็จเจ้าจอมทอง อาจารย์ใจคงทอง อาจารย์ทองในถ้ำ อาจารย์ทองหน้าถ้ำ อาจารย์ทองหูยาน พระครูสังวิจารณ์บรรพต เรียกว่าอาจารย์ทองเท้า เมื่ออาจารย์ทองเท้า เป็น ผู้ กระทำคุณไสยศาสตร์มีลูกศิษย์ง่าว่าเตมาเรียนกันมาก ตั้งแต่อาจารย์กง ซึ่งเป็นลูกศิษย์อาจารย์เนียดวัดโนนศาลา อาจารย์เนียดวัดโนนศาลา ก็เป็นลูกศิษย์ก้องอาจารย์สองตาวัดโก ปัจจุบัน อาจารย์กลอย เป็นลูกศิษย์อาจารย์กลอยวัดภูโกทอง เป็นลูกศิษย์อาจารย์ วัดดอนศาลา อาจารย์กงเป็นลูกศิษย์อาจารย์เอียดวัดโนนศาลา ส่วนอาตมาหรือตาหลวงพรหมนี่ เป็นลูกศิษย์อาจารย์กง อาจารย์กง เป็นผู้ประสาทวิทยาง่าย ให้เรียนหนังสือ ตาหลวงบวชปี20 2504บวชแล้วก็ได้เรียนนักธรรม กับอาจารย์กงอยู่3 ปีสอบได้ทุกจันทร์ทุกจันทร์ เรียน นักธรรมเอก ต่างจังหวัดได้องค์เดียว ต่างจังหวัดได้องค์เดียว ได้รับรางวัลจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพุทธธรรมธาดา เจ้าอำเภอควนขนุนในอดีต ท่านได้ให้รางวัลสมัยนั้น500ให้ปาใจหนึ่งปืน ให้มา แต่ล่วงโยช่วยอาญาช่วยอาจารย์ปอตันกง ตั้มมา ตั้งแต่การเทศนาวาที ซ่อนญาติโยมมา เป็นเวลาหลายปีดีดัก เมื่อปี 2512 ก็ได้เดินทางไป ก็อนุญาต อาจารย์กงไปเรียนหนังสือ ที่กรุงเทพ อาจารย์กงไป ติดต่อได้ที่วัด จนประธานรังสิต ปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ก็ได้ไปไหมปีนั้น ไม่มีปลาโจ้ช่วยซ่อนนักธรรมที่วัด อาจารย์หลวงปีก็ไป ก็ไปตึง อาจารย์พระมหาจิต หรือพระครูวิกรมสมาธิคุณ ท่านได้พาไปอยู่ วัดจนประทาน หลวงพ่อปัญญาว่าไม่มีตี กตันป่ากลับมาอยู่ที่วัด วิเศษการ ไม่มีตีจะอยู่ อาจารย์เกต เจ้ากันนะบอกไม่มีตีจะอยู่ แต่ตรงไหนที่อยู่ได้พอสอนหัวได้ก็อยู่ อยู่ จากนั้นอยู่แล้วก็ได้ไปได้เรียน กวดวิชาตอนนั้นป.7 ที่วัดโพ แล้วก็ไปเรียนยา ที่วัดโพ แล้วไปเรียนที่วัดปิจยาน เรียนแล้ว ก็บอกว่าไม่ต้องเรียน ถ้าหลวงปีไม่ซึกไม่ต้องเรียนเพราะเรียนแล้วไม่ใช่เอาไว้ทำไรได้ ก็ไม่ประกาศนียบัตร ใบประกอบโรคสิ้น ให้ซึกก่อนจึงได้ แต่ว่าก็ไม่ละความพยายามต้องไปเรียน เรียนเพื่อเอาความจำชง เรียนเพื่อให้ได้ความรู้ เอามา รักษาญาติโยม ที่ได้รักษาญาติโยมมันประบุรุษ รักยามาแล้ว รักยาสมุนไพร เป็นหม้อในตำในบ้านหม้อบ้านก็เรียก ฐานต้มยารักษาคนกายมากมายกายกอง ลุง ปาหนาเจือปาไปหายาสมุนไพรแนะนำให้รู้จักยา รู้จักยากันนั้นแล้วมาทำพิธี เมื่อทำพิธีต่างๆขึ้นมา ก็ได้เป็นลูกมือของประธานกง มีการหุ้งข้าวเนี่ยนำยา
ในกองว่าในกองในกอง
มีการหุ้งข้าวเนี่ยนำยาสมุนไพร ซึ่งเป็นตำรับที่เอามาจากโก แต่เป็นตำรับที่หลวงพ่อกงได้หลอกมา แต่จากนั้น ปี 2517 ตาล่วง ต้องกลับวัด เพราะ อาจารย์กงได้ มรณกรรมลง อาจารย์กงมรณกรรมแล้วก็ เจ้าบ้านมีหนังสือไป เขียนหนังสือผงตายกันไป ให้กลับวัดมาเต้นรักษาการเต้นเจ้าอาวาส แต่ล่วงมารักษาการเต้นอยู่ ปี 2518 ปี 19 ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส ก็มาเป็นเจ้าอาวาสแล้วเริ่ม มาตึงกับพัฒนาโบสถ์ที่อาจารย์คงสร้างไว้ได้กลึงนึง กระทำจนสำเร็จ และก็ได้ ทำรั้วกำแพงของวัด ต่อเติมซึ่งเริ่มลงทำ สร้างโบสถ์ต่อมาสร้างสถานที่ ศาลาจตุรมุข สถานที่ที่ประดิษฐานรูปเหมือนหลวงพ่อกง และรูปพระพุทธรูป องค์เก่า จึงเป็นพระประจำวัดสร้างมา อายุเกือบ300 ปีหรือ300 ปีเป็นประมาณ อันนี้มาเนี่ยในมาตั้งเนี่ย นอกจากนั้นได้พัฒนาวัดนี้ทั้งหมด ตั้งแต่การ สร้างศาลาโรงธรรม สร้าง ศาลาอุทยานการศึกษา หลังนี้สร้างก้าวไปอุทยานการศึกษา1 ล้านกว่าบาท ส่วนหลัง ศาลาโรงธรรมศาลาการประเรียน สร้างไป20 กว่าล้านบาท สร้างโบสถ์ไปกับเรา20 กว่าล้านบาท มาเห็นว่า ควรที่จะสร้างเจดีย์ ที่สร้างนั้นปลอปฐานกง ฐานไปอินเดียไปนมัสการสังเวชนียสถาน สี่ ตำบลนะประเทศอินเดีย ตีประสูติตีสัสรู ตีแสดงธรรมตีนิพพาน ท่านได้รับ ตอนกลับได้รับพระบรมธาตุจาก ทูตของอินเดีย พร้อมโดยต้นโพ หอปลูกที่วัดภูเขาทองหนึ่งตอน ตอนหนึ่งนำไปปลูกที่ประเทศมาเลเซียวัดเวฬุวัน เอาไป อีกตอนหนึ่งท่านเจ้าคุณ วัดสุวรรณวิชัยเอาไปปลูกที่วัดกวน วัดราชนุกูล ทางติดเนื้อของอำเภอควนขนุน การสิ่งที่ปรากฏอยู่ในองค์ ของฐาน ก็เบอร์บุตรบกตามหมายได้อยู่ในบุตรบก ท่านบอกว่าประธานท่านได้รับจากตูลินเดียมา อาจารย์จะสร้างที่น้อยเกี่ยวกับต้นโพปลูกก็ต้องแล้ว ถ้าเราไม่ตายเสียก่อนเราจะสร้างเจดีย์ไว้ที่วัดบ้านสวน เลยต่างอาตมา ยกมาติดต้าน ก็บารมีแห่งพระบรมธาตุ พร้อมด้วยนิ้วเป็ดของอาจารย์เอียด ที่อาจารย์คงรับมาจากวัดดอนท่าลา ยกกันติดต้านก็มีบารมีอยู่ ได้สร้างตีบรรจุนิ้วเป็ดของอาจารย์เอียด และได้สร้าง พระ เจดีย์บรรจุพระบรมธาตุ ไว้ให้เป็นตีสักการะบูชา แต่ล่วงบนบานท่านกล่าวกันเนี่ย ไปนครบนที่นครไปปากเนื้อปากอีสานบนก็มีบารมี ได้สร้างพระบรมธาตุขึ้น เพื่อบรรจุพระสารีริกธาตุ ก็อยู่มา ปี2534มีลูกศิษย์อาจารย์กงมาจากสิงคโปร์ ชื่อโจกาก้อยว่าโจกาก้อย ช่วยตอบแทนคุณอาจารย์ สร้างเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุให้ได้ไหม แกผมกลับไปฮ่องกงก่อน ผมกลับมาคอยแจ้งอาจารย์แกก็กลับมาไปสัก3-4 เดือนกลับมาว่า ให้อาจารย์ ไปกับปุ้ม ไปทำพิธีที่ฮ่องกง ก็ไปถึงได้รับความใจรับการต้อนรับ จากพี่น้อง พุทธศาสนิกชนชาวฮ่องกง ถึงนับถือศาสนาพุทธมากมาย อาจารย์เหล่านั้น ก็ได้ร่วมกันทำบุญมา สร้างพระบรมธาตุเจดีย์นี้จำนวน 300,000 บาท พอปลายปีก็มาในบนไปญี่ปุ่น ญี่ปุ่นได้มา200,000 บาทลูกศิษย์ทำบุญกันมา เอามาถึงกับ ปี35วันเป็นวันวิสาขบูชา ได้วางที่ละฤกษ์ วางที่ละฤกษ์ก็โดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าปานุปันอยู่คน พระองค์ได้เสด็จมา เป็นประธานในการวางที่ละฤกษ์ จากนั้นตาล่วงสร้างมาจนเสร็จ ก็รู้ใน20 กว่าล้าน20 กว่าล้านเหมือนกัน จากการสร้างที่วัดตุกติ้งตุกประการ เบียร์ของตัวเองมั่งเบียร์ของเจ้าบ้านมั่งที่สตา อายมา สร้างจนสำเร็จ เต่าแต่ตุ้มดินในวัดนี่ตุ้มดินดินมันแกงกวนดินมันตะแกงไปทางด้านโอก แกงไป ต้มดินอยู่ในวัดไปนี่ประมาณสัก3 ล้านแล้วที่ต้มไป เนี่ยจึงได้เป็นลานวัดอยู่ แต่เชียงไม้นี่เข้ามาถึงแต่ว่ารถจอดโน่นว่ารถจอดดินเข้า แล้วก็สร้างกุฏิประธานสมภารนโบ ประธานสมภารนโบเนี่ยเป็นพระอาจารย์ผู้ที่มีเมตตาธรรมสูง ใกล้มาท่านจะเรียกว่า นโบ ตานเองตัวตานเองตานก็เรียกว่านโบ นโบมาตุราเลย ถึงคนเนี่ยมาเยี่ยมก็ต้องตอบว่านโบมาเยี่ยมปอตาน จากนั้นต่างคนต่างใจเข้ามานโบ เป็นตีตัง ท่านพูดเมตตาให้ความเมตตาต่อ ทิศหน้าว่าเตต่อพุทธบริษัท ที่มาเยี่ยม จากนั้นจึง ได้สร้าง ศาลา อนุสรณ์ประธานนโบที่องต่างกว่ามือ ซึ่งคุณไม่ซีนายไม่ด็อกเตอร์ไม่ซีบุญสูง เศรษฐีภูเก็ตมารับตาง่าย จนสำเร็จไป เลยต่อเติมเสริมรัวหลังจากนั้นมา จนว่า เป็นวัดเป็นว่ามาได้มีเตอยู่ ตีงาไส้ ไล่ ล้านบาทแล้วที่ทำมา จากนั้น ตอนนี้ก็สร้างเติมเสริม ศาลาโรงธรรมมาปลอก ตีมัน กับแกบ จัดปีที่ต่างๆเนี่ยกำลังก่อสร้างกันตอนนี้ การนี้เราก็รับความสำเร็จจาก วัตถุมงคลที่ญาติโยมมา ทำบุญสุนทาน ให้ จึงได้เป็น วัดบ้านสวนที่สมบูรณ์แบบมาในสายของ เก้าอดอนศาลาบ้านสวน ตราบเต่าทุกวันนี้ก็เหล่าโดยโย